สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งครับ หลายครั้งเมื่อเราเข้าสู่การต่อสู้ในชีวิต เราจะพยายามหาอะไรมาป้องกันตัวเอง พี่น้องครับในเรื่องราวของดาวิดกับโกลิอัทในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดข้อ สามสิบแปดถึงห้าสิบเอ็ด ทำให้เราเห็นว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากการปกป้องของคน แต่มาจากการพึ่งพาพระเจ้าเพียงผู้เดียว พี่น้องครับ หลังจากที่ซาอูลยอมใจดาวิดแล้ว ซาอูลก็นำดาวิดมาแต่งองค์ทรงเครื่องป้องกันติดอาวุธ แต่ดาวิดก็ไม่ถนัดนะครับ จึงขอซาอูลถอดออก แล้วก็กลับไปใช้ไม้เท้า แล้วก็ไปเรียกก้อนหินมาห้าก้อนใส่ในย่าม ในมือของดาวิดก็ถือสลิงอยู่ ดาวิดก็พร้อมที่จะไปสู้กับโกลิอัทแล้ว และโกลิอัทก็ออกมาใกล้ดาวิดพร้อมกับคนถือโล่ พี่น้องครับ ดาวิดเจอคำดูถูกจากพี่ชาย จากซาอูล และเขายังได้รับการดูถูกจากคู่ต่อสู้ด้วย เพราะเขาเป็นหนุ่มผิวแดง รูปร่างไม่ใหญ่โต พระธรรมหนึ่งซามูเอลที่สิบเจ็ด ข้อสี่สิบสาม คนฟิลิสเตียจึงพูดกับดาวิดว่า ข้าเป็นหมาหรือ เจ้าจึงถือไม้เท้ามาหาข้า และคนฟิลิสเตียนั้นยังแช่งด่าดาวิดโดยใช้พระนามพวกพระของตน และโกลิอัทยังขู่ดาวิดว่าจะเอาเนื้อของดาวิดให้สัตว์กิน แต่ด้วยความเชื่อและความไว้วางใจในพระเจ้า ดาวิดจึงตอบกลับไปในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ด ข้อสี่สิบห้า แล้วดาวิดก็พูดกับคนฟิลิสเตียนั้นว่า ท่านมาหาข้าด้วยดาบ ด้วยหอก และด้วยหอกซัด แต่ข้ามาหาท่านในพระนามแห่งพระยาเวห์จอมทัพ พระเจ้าแห่งกองทัพอิสราเอล ผู้ซึ่งท่านได้ท้าทาย และดาวิดยังคงพูดต่อไปนะครับว่า พระเจ้าได้มอบเขาให้ดาวิดแล้ว วันนี้สัตว์ทั้งหลายจะได้กินเนื้อของกองทัพชาวฟิลิสเตีย เพื่อทั้งโลกจะได้ทราบว่าพระเจ้าช่วยพวกเขา เพราะนี่คือการรบของพระเจ้าเอง พี่น้องครับ เมื่อโกลิอัทลุกขึ้นเข้ามาใกล้เพื่อปะทะดาวิด ดาวิดก็วิ่งเข้าหาแนวรบเพื่อปะทะกับคนฟิลิสเตียนั้นอย่างรวดเร็ว แต่ดาวิดก็เอามือล้วงเข้าไปในย่าม หยิบหินก้อนหนึ่งออกมา แล้วเหวี่ยงด้วยสลิง ถูกคนฟิลิสเตียนั้นที่หน้าผาก ก้อนหินจมเข้าไปในหน้าผาก เขาก็ล้มหน้าคว่ำที่ดิน พระวจนะของพระเจ้าบันทึกว่า ดาวิดชนะมนุษย์ยักษ์นั้นด้วยสลิงและก้อนหินก้อนหนึ่ง เขาได้ฆ่าโกลิอัท แต่ดาวิดไม่มีดาบอยู่ในมือนะครับ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดข้อห้าสิบเอ็ด ดาวิดจึงวิ่งไปยืนอยู่เหนือคนฟิลิสเตียคนนั้น หยิบดาบของเขาชักออกจากฝักฆ่าเขาเสีย และตัดศีรษะของเขาออกเสียด้วยดาบ เมื่อพวกฟิลิสเตียเห็นว่ายอดทหารของเขาตายเสียแล้ว ก็พากันหนีไป พี่น้องครับ ดาวิดไม่ได้ชนะด้วยอาวุธของโลก แต่ชนะด้วยพระนามและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า บางครั้งในการต่อสู้ของชีวิต การหยุดหาที่พึ่งและเครื่องปกป้อง เป็นก้าวแรกของความเชื่อและการไว้วางใจในพระเจ้า พี่น้องครับ ชัยชนะที่แท้จริง เกิดจากการเชื่อว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์ยิ่งใหญ่ และเชื่อว่าศึกนั้นเป็นของพระเจ้า ถ้าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้า ใครเล่าจะขวางเราได้ ดาวิดไม่ได้ลังเลกับคำดูถูก แต่เขาก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจในพระเจ้า พี่น้องครับและพวกเราล่ะครับ ยังจมอยู่คำดูถูกดูแคลน หรือความกลัวในใจที่เริ่มตั้งแต่เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า พี่น้องครับขอให้เราอย่ายอมแพ้กับความกลัวและเสียงนั้น แต่จะก้าวออกไปด้วยพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ไปด้วยความเชื่อและความไว้วางใจในพระเจ้า โดยปราศจากความกลัว ให้เราหมั่นสะสมพระคำและพระสัญญาของพระเจ้า เพื่อจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับเรา และจะช่วยสร้างความมั่นใจในการยืนหยัดอยู่บนพระสัญญาของพระเจ้านะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่มีใครเทียบเทียม และพระองค์เป็นพระเจ้าที่สถิตอยู่กับเรา พระองค์ปกป้องคุ้มครองเรา พระสัญญาของพระองค์บอกว่า พระองค์เป็นความช่วยเหลือและความอุปถัมภ์ที่พร้อมอยู่ในวันยากลำบาก ขอพระเจ้าเมตตาที่จะหยุดการแสวงหาเครื่องป้องกันหรือคนที่สามารถจะช่วยเราได้ แต่เราจะแสวงหาพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะเริ่มสะสมถ้อยคำของพระองค์ เพื่อถ้อยคำของพระองค์จะเป็นพระสัญญาที่เราจะยึดมั่นในพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะทรงเสริมความเชื่อให้เราที่จะเดินหน้าไปกับพระองค์ ขอทรงโปรดใช้เราที่จะออกไปเป็นกระบอกเสียงของพระเจ้าที่นำข่าวดีข่าวประเสริฐของพระคริสต์ไปสู่ผู้คน นั่นครับพระองค์เชื่อว่านั่นคือสิ่งที่พระองค์ต้องการที่จะใช้เรา ขอทรงโปรดใช้เราด้วยพระองค์เจ้าที่ฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ